สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand ผมมีดิที่คลิปนี้จะมาสอนวิธีการต่อยหมัดตรงเข้าที่ลำตัวนะครับเป็นหมัด cross ขวาตรงนะครับ ก็หมัดนี้นะครับเป็นหมัดที่มีความรุนแรงมากกว่าหมัดแย็บเข้าที่ลำตัวในคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในการต่อยเนี่ยมันก็จะยากกว่านะครับเพราะว่า ถ้าเราดูนะครับในการตั้งการ์ดเนี่ยเราจะเห็นว่ามือหน้าเนี่ยก็คือหมัดแย็บเนี่ยมันอยู่ใกล้กว่าถูกไหมครับ ในการที่เราลงมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่าระยะเนี่ย มันใกล้กว่าถูกไหมครับ ปึ้งแต่ในขณะที่หมัดขวาเนี่ยมันอยู่ไกลกว่าคือระยะทางในการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะแทบจะเท่าตัวเลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับหมัดขวาเนี่ยมันแม้ว่ามันจะแรงกว่าเนี่ยแต่การต่อยให้มันโดนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการต่อยหมัดขวาเข้าที่ลำตัวกันนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ตั้งการ์ดมวยนะครับตั้งการ์ด MMA ตอนนี้เราเล็งเข้าที่เป้าหมายนะครับก็คืออันนี้สมมุติว่า center line เนี้ยมีคู่ต่อสู้ยืนอยู่นะครับแล้วเราก็จินตนาการว่าอ่าเราต่อยเข้าไปที่ช่วงท้องนะครับหรือว่าเป็นช่วงลิ้นปี่ก็ได้นะครับถ้าต่อยโดนนะ หรือว่าจะต่อยที่หน้าอกก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเอาที่มัน ชัวร์ๆหน่อยก็ต่อยเข้าที่ท้องนะครับจะง่ายกว่า ให้เราก้าวขาไปครับข้างหน้านะครับสมมุติว่าคู่ต่อสู้ยืนอยู่ตรงนี้เราจินตนาการก่อนนะผมจะต่อยลมเป็นตัวอย่างก่อน ก้าวมาแล้วคราวนี้เราต่อยบิด เห็นไหมครับบิด บิดสะโพกนะครับเราต้องที่สำคัญคือต้องย่อขาด้วย ตรงแขนเนี่ยก็บิดเหมือนมันก็ต่อยหมัดครอสตอนในท่ายืนปกติเลยนะครับ นะครับบิดอย่างนั้นนะครับก้มหน้าเล็กน้อยนะครับ ดูใหม่นะครับสมมุติว่าแนวตรง ปึ้งอย่างนี้นะครับ ปึ้ง ประมาณนี้นะครับพอจะทำกันได้ไหม มาดูใหม่นะครับ ปึ้งเห็นไหมครับว่าพอเราก้าวไปเนี่ย หมัดเนี่ยออกไปพร้อมๆกัน ปึ้งเห็นไหมครับ ปึ้ง ก้าวไปออกหมัดปึ้ง ปึ้ง ก้าวไปออกหมัดปึ้ง เดี๋ยวผมจะมาเสริม จุดเพิ่มเติมนะครับเวลาเราต่อยเนี่ยลำตัวเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ยืนไกลเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ต่อยไม่ถึงใช้วิธีการเอี้ยวตัว อันนี้ในเบื้องต้นผมจะไม่แนะนำนะครับมาดูด้านข้างสมมติคู่ต่อสู้ยืนไกลเราไป อย่างนี้ไม่ไม่ดีนะครับเพราะว่า balance เราจะไม่ค่อยดีละ แต่วิธีการทำนะคือสมมุติคือคู่ต่อสู้ยิงไกลใช่ไหมครับให้เราก้าวขาหน้าเนี่ยเข้าไปให้มันลึกขึ้น ย่อลงมานะครับ ย่อขาเยอะๆนะครับคล้ายๆท่า leg lunge เลย นะประมาณนั้น ปึ้งเห็นไหมครับ ย่อมาให้มันไกลขึ้น ระยะเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วเราก้าวยิ่งไกลเนี่ยระยะมันยิ่งสืบเข้าหาคู่ต่อสู้ได้มากขึ้นนะครับ ปึ้ง พยายามให้ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตรงๆนะครับจะดีกว่าโน้มไปข้างหน้านะ ต่อยให้มันถึงคู่ต่อสู้ในการฝึกซ้อมระยะเนี่ยให้เราพยายามฝึกซ้อมก่อนถ้าคนไม่มีอุปกรณ์นะใส่นวมก็ได้แล้วก็ฝึกซ้อมกับต่อย กำแพงก็ได้นะต่อยเบาๆเนี่ยเพื่อแค่เอาแค่รู้ระยะพอ ใส่นวมแล้วก็ต่อยใส่กำแพงเพื่อที่จะกะระยะของเราถ้าเราไม่เคยฝึกซ้อมเลยเนี่ยบางทีเนี่ยไปต่อยจริงเนี่ย หาระยะไม่ถูกนะครับต่อยไม่ถูกคู่ต่อสู้มาคราวนี้ผมจะลองทำใน ความเร็วปกติดูนะครับ ดูด้านข้างบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับย่อขาด้วยนะครับแล้วเวลาต่อยนะครับ บิดสะโพกด้วยนะครับถ้าไม่บิดตัวเลย หมัดจะ ระยะไม่ได้แล้วก็ไม่มีน้ำหนักนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่บิดตัวเลย ระยะไม่ได้ไม่มีน้ำหนักให้ย่อแล้วก็บิดตัวด้วยนะครับบิดตัว แล้วกลับมาที่ท่าเดิมนะครับต่อยเสร็จปึ้งชักหมัดกลับมาอยู่ที่ตั้งการ์ดเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับก็คือเหมือนกับคลิปก่อนเลยในการต่อยหมัดแย็บเข้าที่ลำตัวมีหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยต่อยไปอย่างเงี้ยปึ้งไปตรงๆเนี่ย คู่ต่อสู้ต่อยสวนมาโดนไหมคำตอบก็คือ โดนครับ แต่ที่ผมสอนก่อนหน้านี้เป็นการต่อยในลักษณะของ basic เบื้องต้นนะครับอันนี้ผมจะมาให้อีกเทคนิคหนึ่งในการต่อยสมมุตินะครับตีเส้นว่าคู่ต่อสู้ยืนอยู่ตรงหน้าเรานะครับตรงนี้เรียกว่า center line ครับคือ เส้นแนวกึ่งกลางลำตัวนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราต่อยไปตรงๆเนี่ย ปึ้งอย่างเงี้ย คู่ต่อสู้ต่อยมาเนี่ย ก็คือเข้าที่หน้าเรา แต่ให้ลองทำแบบนี้ดูนะครับต่อยขวาตรงที่ลำตัวของคู่ต่อสู้เนี่ยจากที่เราจะก้าวไปตรงๆนะครับ ถูกไหมครับให้เราก้าวไปทางด้านเฉียงๆประมาณสักแนวสี่สิบห้าองศาก็ได้นะครับ ปึ้ง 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 ประมาณนี้นะครับเราเห็นไหมครับว่า ตอนที่เราก้าวไปต่อยเนี่ย หัวของเราเนี่ยออกจากตรงเส้น center line แล้วเวลาคู่ต่อสู้ต่อยสวนมาเนี่ยก็จะต่อยมาไม่โดนที่หัวเราเพราะว่าหัวเรานั้นเบี่ยงออกไปแล้วนะครับแต่ว่าหมัดเราเนี่ยมันก็ยังเข้าอยู่ที่ท้องคู่ต่อสู้อยู่มาลองดูอีกทีนะครับสมมติอ่ะร่าง center line ไว้คู่ต่อสู้ต่อยมา ปึ้งออกโดนต่อยสวนละ ปึ้งโดนต่อยสวนละ ถ้าเราสืบเท้าเฉียงไปด้านนั้นนะครับ ปึ้ง ก็คือพ้นหมัดของคู่ต่อสู้แล้วเพราะว่าคู่ต่อสู้ต่อยมาแนวนี้ถูกไหมครับ ปึ้ง ปึ้ง นะครับประมาณนี้หมัดนี้นะครับสามารถใช้เป็นหมัดเคาน์เตอร์ได้เหมือนกันนะครับเวลาคู่ต่อสู้เก่งหมัดนะครับ จะต่อยหมัดขวาเนี่ยเข้ามาที่ใบหน้าเราเนี่ยเราสามารถ ออกอาวุธนี้สวนไปได้นะครับเป็นการหลบพร้อมๆการออกอาวุธสวนใส่คู่ต่อสู้ที่บริเวณลำตัวนะครับและในการต่อยเคาน์เตอร์เนี่ยเสียบเฉียงเนี่ยออกอาวุธไปพร้อมกับการก้าวเท้าไปเลยนะครับ ปึ้งนะครับ อย่าลืมนะที่สำคัญเหมือนเช่นเคยเลยต้องฝึกซ้อมให้ชำนาญก่อนนะครับฝึกซ้อมกับเพื่อนกับคู่ซ้อมนะครับให้ timing มันได้นะครับเพราะว่าท่านี้เทคนิคนี้ timing สำคัญมากมาดูในจังหวะความเร็วปกติกันบ้างนะครับ แนวตรงนะครับ center line นะ โอเคครับเทคนิคก็มีประมาณนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับเอาไปลองฝึกกันให้ชำนาญดูนะครับก่อนใช้จริงขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ